ครับ <laughs> นั่งกิน นั่งกินอะไรอยู่ฮะยังไม่อิ่มอีกเหรอตรงนี้ ฮะ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ เออ เออเออเออ อ่า เอออันนี้ เออ ตึ๊บโยนไปเอาไปตึ๊บ เฮ้ยจุ๊บโยนไป ก็โยนไปให้เว้ยยังมายิ้มให้อีกไอ้จ๋อเอ้ย นะ ตอนนี้ได้อันนี้อร่อยๆคุณโยม พบสุขไม่ได้เลยเอ็นพบสุขมายิ้มให้เราเฉยเลย เราเซิร์กเอามา นั่นแน่ จะเข้าไปหาแมวอีกแล้วนะ นะตอนนี้ก็ได้กินลองกองหวานๆคุณโยม นะลองกองหวานๆ จากภาคใต้นะ โดยจาทวัฒน์ <laughs> นะก็เลยแบ่งมาให้จอส่วนหนึ่งนะพระท่านเข้าไปฉันแล้ว นะ ตอนนี้ก็แซ่บๆคุณโยม <laughs> โอ้โห สองตีนเลยเนาะแหมนี่จะมีอีกมือเนี่ยก็คงจะใช้หมดทั้งมือเลยมั้งเนี่ย นะตีนนี่ก็เอาตีนนู้นก็เอาเออเก็บไว้มันกลัวเขาชิง <laughs> เองก็ตะกละเกินไปจ๋อเอ้ยนะ ไม่ใครชิงเองหรอก นะ <laughs> จ๋อไม่ธรรมดาคุณโยม กินแซ่บๆอืมอ๋อหล่นหล่นหล่น <laughs> เออ อะไรไม่รู้ แต่ที่ตีนไม่เอานะโยมนะ ไปเอาไอ้ที่ร่วงตรงอื่นนะ ลูกไข่ด้วย นะไข่ <laughs> เออ กินแซ่บๆ กินสบายสบายอยู่ <laughs> ต่อหาง ต่อหางจ๋อ จะเอาถุงออกให้ <laughs> เอาถุงออกให้เออมันเกะขา <laughs> คือเขากินอะไรที่เป็นของเขาแล้วนี่คือไปจับไม่ได้โยมเนี่ยเอาถุงออกเยอะๆ <laughs> มองหน้าจะเล่นเราซะงั้นนะ จ๋อจ๋อไอ้เดือนะ ทำท่าใส่ทำทางใส่ <laughs> ใครกลัวเองวะ <laughs> แต่ตอนนั้นเคยนะโยมนะเคยเขาผ่านนะผ่านลูกตาแกล้ง นะลูกตาหนีไป มาวิ่งไล่อาตมานะ <laughs> แน่นอนนะ เจาะ กินอร่อยๆกันโยมนะสบายๆ นะชิวๆสไตล์หลวงพ่อจ๋อของเรา แซ่บ อิ่มแล้วก็จะหายไปนะคุณโยมนะ เนี่ยก็จะไม่เจอตัว ก็ไปหาที่นอนบ้างอะไรบ้างตามภาษาของเขานะโยมมาก็จะไม่ค่อยเจอครับเนี่ยนะเพราะว่าอิ่มแล้ว ถ้าจะมาหาต้องมาตอนเช้าคุณโยม มาสักหนึ่งโมงกว่าๆเนี่ยมาได้นะ จ๋อก็จะออกมา เดี๋ยวจับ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 คุณโยม กินสบายสบายเงียบเงียบตัวเดียว หวาน หวานเจี๊ยบ มันจะไม่อ้วนได้ไงโยมเนาะ <laughs> หมดรอแล้วเนี่ยอ้วนแล้วเนี่ย <laughs> แต่ลิงอ้วนมันน่ารักคนโยมนะแต่ถ้าคนอ้วนมาก็ดู ตูตะนะ แซ่บแซ่บแซ่บ ให้แมวกัดไหมนี่เดี๋ยวแมวกัด <laughs> แมวเล่นด้วย ไม่อิ่มเลยหรอกโอ้โหขนาดเกานะมือไอ้ตีนยังจับไอ้ผลไม้อยู่นะ กินได้ตลอดจอ